นี่คือ debuff ใหม่ทั้ง ห้า debuff ที่จะเพิ่มเข้ามาในอัปเดตหน้าของ Guts and Blackpowder นะครับ debuff แรก Claw Claw นั้นเป็น debuff ที่ได้จากการถูก Chamber ตีเฉยๆ ซึ่งถ้าอยากให้มันหายก็ต้องรอให้ครบ หกสิบ วินาที และเขาบอกมาว่าในโหมด Hardcore นั้น debuff ตัวนี้จะทำให้เราติดเชื้อซอมบี้ได้ debuff ที่ สอง Blistein Blistein จะได้จากการที่เราถูกซอมบี้รุมกัดหรือถูก runner กัด ซึ่งมันจะลดค่ารักษาทุกรูปแบบถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และทำให้เราติดเชื้อ ซึ่งเชื้อมันจะหยุดแพร่ก็ต่อเมื่อครบ สามสิบหก วินาที และเมื่อครบ เจ็ดสิบสอง วินาที debuff ก็จะหายไป debuff ที่ สาม Glash Glash นั้นเป็น debuff กึ่งถาวรที่ได้จากการถูก Sapper ตีเท่านั้น และมันจะไม่หายถ้าเกิดไม่ได้รับการรักษาจากหมอ และแถมมันยังกิน supply จากหมอมากขึ้น debuff ที่ สี่ Rabid Clawing ได้จากการถูก Flesh Runner ซ้อมอย่างกับ Hunter ใน Left โฟร์ Dead รายละเอียดของ debuff ตัวเนี้ยจะเหมือนกับ Blitzen ทุกอย่างเลยแต่ต่างกันที่ชื่อ และ debuff อันที่ ห้า Impending Madness ได้จากการถูก Flesh Runner อ้วกใส่หน้า ซึ่งจะทำให้เราติดเชื้อเร็วขึ้นสำหรับใครที่อยากฟังรายละเอียดเต็มๆ สามารถไปดูคลิปนี้ได้เลยครับ